ว่ามันมีความลับ จะคุยก็คุยจะทักก็ทักไม่จำเป็นต้องอายถ้าอยากจะเสี่ยงก็มาได้เลย ไปไหน อาเซคือจะมาเบอร์ไม่มีเวลาจริงทำแล้วทำตามหัวใจ เรามาสรุปกันเลยวันนี้จะดีไม่ดีก็ปล่อยไว้
แค่เรื่องที่เกิดกับเราเท่านั้นไม่มีใครเข้า
ใจ อาเซคือจะมาเว อาเซคือจะมาเว
ทุกคนช่วยกัน
ถ้าเธอตั้งใจจะบอก Don't worry
ว่า
โท
เธอในหัวใจ
หัวใจ แล้ว
มีอะไร
ที่เธอคิดว่าดี
ยังไง
ต้องคุยกันตอนนี้
ช่วยกันมา We just
วิจะทำมาแล้ว baby ถ้าชอบฉันก็แค่บอก Are you ready เนี่ยรอฟังตั้งนานละ ชอบมากไหมไหนลองบอก ถ้าชอบฉันก็จองไว้ พอใจฉันก็ยังว่าง
เก่งมากครับทุกคนขอบคุณครับ I'll take you to my world มาทุกคน
ถ้าเธอตั้งใจจะบอก Don't worry ในหัวใจ ที่เธอคิดว่าดี ต้องคุยกันตอนนี้
ทุกคน ต้องคุยกันตอนไหนทุกคน
ตอนนี้
ตอนนี้นะ
ตอนนี้
นี่เรากำลังเล่นมุกอยู่เหรอคะทุกคนถาม
โอ้ย
ทุกคนพร้อมที่จะร้องกับดนตรีอีกรอบไหมครับ
พร้อม
ทุกคนพร้อม
พร้อมจ้ะลูก
ใครก็ได้ขึ้นมาหาคุณที
เธอนั้นส่งถึงได
เราเพื่อ PROXIE ช่วยกันร้องนะค้รับ
โอ้
และเธอจะเก็บในหัวใจ
จะมีอะไรในสายตา
และฉันแค่อยากจะรู้
ว่ารักของเธอมีจริงไหม Let's go We just talk about love baby
Let's go! We just talk about love, baby, say.
We just talk about love baby พอใจฉันก็ยังว่าง